ค่ะเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวเราจะทำไส้กรอกนะคะ เราทำไว้ตอนเย็นนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ค่อยยัดไส้นะคะทำไว้ก่อนแล้วก็หมักไว้สักประมาณคืนหนึ่งนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เอามายัดไส้นะคะเนื้อหมูเนี่ยใช้เนื้อหมูเอาใช้เนื้อหมูสันนอกนะคะตรงคอหมูอะค่ะตรงคอหมูแล้วก็มันหมูแข็งเนื้อหมูประมาณ600กรัมนะคะแล้วก็มันหมูแข็งประมาณ200กรัม อันนี้คือข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวแช่น้ำประมาณ200กรัมแช่น้ำแล้วก็สะเด็ดน้ำออกให้หมดนะคะแล้วก็มีกระเทียมนี่น่าจะสักประมาณ60นะคะเราจะใช้ประมาณ 60-70 กรัมประมาณนี้ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงอื่นก็จะมีเกลือมีซอสปรุงรสแล้วก็มีน้ำตาลทรายนิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาหมูไปบดก่อนนะคะ ค่ะอันนี้ก็ได้หมูนะคะหมูบดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะปรุงรสนี่เกลือนี่ใช้สักประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ กะเอาเนาะแต่ว่าแอคประมาณครึ่งช้อนชาเดี๋ยวเราค่อยชิมนะคะ ประมาณเกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะแล้วก็ ใส่แอคจะใส่น้ำตาลทรายไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้คือน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็มีซอสหอยนางรม ประมาณ1ช้อนโต๊ะ อันนี้ซอสหอยนางรมประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะต้องมีซีอิ๊วอะค่ะซีอิ๊วอะไรนะซีอิ๊วปรุงรสนะคะแอลใช้ซีอิ๊วเห็ดหอมเนี่ยค่ะประมาณ2ช้อนโต๊ะ แค่นี้พอนะคะแล้วก็มี พริกไทยดำ พริกไทยดำ พริกไทยป่นได้หมดเลยนะคะพริกไทยประมาณ1ช้อนชา แล้วก็อันนี้เป็นพริกไทยดำนะ เสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็จะใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมบดนะกระเทียมแบบสับหยาบนะคะแอลสับหยาบนะ เนี่ยค่ะใส่ลงไป แล้วเราจะคลุกก่อน นวดตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยใส่ข้าวนะคะ แล้วพอใส่ข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวแอลจะเอาไปนาบในกระทะชิมสักนิดนึงว่ามันว่าขาดอะไรขาดเหลืออะไรเราจะได้เติมเพิ่มนะคะก็ อันนี้คือแอลบดเนื้อแบบละเอียดเกินไปนะเนี่ยคือจริงๆแล้วอะตัวมันแข็งไม่ต้องบดละเอียดแบบนี้ก็ได้นะคะ มันแข็งเราแบบ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปด้วยก็ได้เนาะ แต่อันนี้ก็คือแอลบดรวมกันเลยมันก็จะแบบ เราก็ฟาดนิดนึงนะคะ เดี๋ยว เรานวดตัวนี้ให้มันเหนียวกันก่อนเหนียวเข้ากันก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ข้าว เพราะว่าตอนที่เราใส่ข้าวเราจะนวดเขาไม่นานเพราะว่าข้าวเดี๋ยวข้าวมันจะเละ นี่นะคะ ทำกินง่ายๆค่ะ วันนี้แอลจะยังไม่ใส่ไส้นะคะเพราะว่า มันดึกแล้วแหละมันบ้านแอลจะประมาณจะ2 ทุ่มแล้วนะคะเดี๋ยวแอลจะหมักเขาไว้ก่อน หมักเขาไว้ที่อุณหภูมิวางไว้ที่ข้างนอกนี่แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมายัดเพราะว่าตอนที่เราทำเราก็เอาเขาไปตากใช่ไหมคะเอาเขาไปใส่แดดเราก็หมักไว้ที่อุณหภูมิห้องนี่แหละ แล้วพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมายัดไส้นะคะ พอดีบ้านแอลเนี่ยไม่เย็นไม่ร้อนนะคะประมาณ20กว่าองศาค่ะ เพราะว่าถ้า จะใส่ไส้วันนี้เลยคงจะดึกนะคะ เสร็จแล้วประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวนะคะแอลใช้ข้าวเหนียวนะคะใช้ข้าวเหนียว แอลจะใส่ข้าวเหนียวเยอะกว่า สูตรปกตินะคะเพราะว่า แอลชอบกินไส้กรอกข้าวอะค่ะไส้กรอกข้าวใส่ ไส้กรอกข้าวใส่หมู คือหมูจะประมาณนิดนึงอะค่ะหมูนิดนึงแล้วที่เหลือจะเป็นข้าว นะ หรือใครจะใส่วุ้นเส้นก็ได้นะคะไม่ต้องใส่ข้าวเยอะเหมือนแอลก็ได้เนาะใส่วุ้นเส้นแทนก็ได้ ข้าวเหนียวนะคะ แอลก็ข้าวเหนียวนี้มันก็ไม่ใช่ข้าวเหนียวร้อนๆอ่ะเนาะก็เอาข้าวเหนียวมาแล้วก็เอาไปแช่น้ำนิดนึง นะคะแช่น้ำแล้วก็ ให้มันกระจายตัวให้มันแบบแตกเม็ดอะนะแล้วก็เอามาใส่ ใครจะใช้ข้าวหุงก็ได้นะคะแต่พอดีว่า แอลมีข้าวเหนียวที่นึ่งไว้แล้วมันเหลือก็เดี๋ยวเอามาทำไส้กรอกนะคะมันก็จะเป็นไส้กรอกข้าวอะค่ะ ถ้าเป็นตอนเด็กๆแอลจะชอบกินไส้กรอกที่มันมีมันเยอะๆค่ะ ไส้กรอกมันเยอะอร่อยแล้วก็เวลาย่างนะเอาไปย่างใส่ใบตองค่ะเอาใบตองห่อแล้วย่างไฟค่ะย่างไฟย่างเตาถ่าน มันจะหอมมากนะ อันนี้ก็คือจะทำอาหารที่จะคิดถึงตอนสมัยเด็กละ ถ้าเป็นไส้กรอกข้าวแบบนี้ก็หน้าโรงเรียนนะคะ หน้าโรงเรียนหน้ามหาลัย ไม้ละ5 บาทไส้กรอกข้าวไส้กรอกอีสาน เดี๋ยวเราทำกินนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยนวดพอแบบเนี่ยมันเหนียวแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปนาบในกระทะนะคะเอาไปนาบในกระทะชิมซิว่าเปรี้ยวหวานเปรี้ยวไหม คงไม่เปรี้ยวหรอกเค็มหรือเปล่าเค็มกลมกล่อมหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราเอาไป ชิมแล้วเราก็มาเพิ่มมาปรุงรสเพิ่มได้ทีหลังนะคะ ชอบรสอะไรก็ปรุงได้นะคะเดี๋ยวแอลจะเอาไปนาบในกระทะชิมก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะเดี๋ยวเราจะมายัดไส้กรอกกันนะคะแอลเอาไปนาบในกระทะชิมแล้วก็คือเป็นรสชาติที่แอลชอบนะคะใครอยากจะปรุงเค็มปรุงหวานเพิ่มยังไงก็ ตามชอบนะคะเดี๋ยวแอลจะหมักเขาไว้ที่อุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะวางไว้ข้างนอกนะคะปิดแรปพลาสติกให้ดีนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาแล้วเรามายัดไส้กรอกกันนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะไปนอนแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามา ยัดไส้กรอกนะคะตัวไส้นี่ก็คือแอลใส่ไปแล้วนะคะ ก็เปิดเครื่องค่ะแล้วก็ ค่อยๆยัด แอมขมวดปมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป เดี๋ยวเราค่อยมัดนะคะเดี๋ยวเราค่อย มัดเขานะคะ ก็ ม้วนนะคะ แอดจะทำเป็นก้อนไม่ใหญ่มากนะคะก้อนประมาณนี้นะคะแล้วก็ ก้อนประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ม้วนประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็ ม้วนแล้วก็ ม้วนเป็น ก้อนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะม้วนให้เสร็จเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้3ลูกแล้วนะคะเดี๋ยวสักพอเราม้วนเสร็จแล้วเราจะเอาเชือกนะคะมามัดอีกรอบหนึ่งนะมันจะได้ไม่หลุดนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตากแดดนะคะสักประมาณ 2-3 วันนะคะสักแดด2แดดนะคะให้เขา เปรี้ยวนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอามาย่างหรือเอามาทอดกัน ไส้กรอกนะคะอันนี้แอลไป ผึ่งแดดนะคะไปตากแดดมาแล้ว2วันนะคะก็แห้งนะคะแห้งแล้วเดี๋ยวเราจะเอามา ทอดนะคะเอามาทอดเอามาอบเอามาปิ้งอะไรก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวแอลจะเอาไป อบนะคะวันนี้แอลเอาไปอบนะอบในเตาอบนะคะ ถ้าเกิดทานไม่หมดก็ใส่ถุงพลาสติกนะคะแล้วก็เก็บไว้ในช่องฟรีซได้นะคะ